เจ้า Toyota Vios นะครับผมสีบรอนซ์เงินนะครับสภาพสวยงามคันนี้เป็นตัว G เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับ สวัสดีครับภูมิเจริญวังสามหมอนะครับผมศูนย์รวมรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A จังหวัดอุดรธานีนะครับวันนี้ผมพามาดูรถเก๋งนะครับผมเจ้า Toyota Vios นะครับผมตัวนี้สีบรอนซ์เงินนะครับ ก็ต้องบอกว่าคันนี้ถึงแม้ว่าจะปีเก่านะครับปี สองพันสิบสาม แต่สภาพโดยรวมรถของเรานี่สภาพสวยงามครับแล้วก็ถึงว่าจะเป็นรถเก่าแต่ก็สภาพทุกอย่างก็ยังโอเคหมดทุกอย่างนะครับคันนี้เป็น เดิมๆนะครับผม standard จากโรงงานนะครับผมตัวนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า ตัว G นะครับลูกค้าคันนี้เป็นตัว G เป็นตัวท็อปของรุ่นนะครับตัว G นี่คือตัวท็อปของรุ่นของ Toyota นะครับผม สวยนะครับผมไม่มีแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผมกระจังหน้าโครเมียมแล้วครับแล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็ล้อแม็กจากโรงงานนะครับผมล้อแม็กจากโรงงานก็สวยๆนะครับผม แล้วก็จะมีกระจกมองข้างนะครับก็จะมีไฟ daylight ให้ด้วยครับ เดี๋ยวผมพามาดูภายในครับ ภายในนี้ต้องบอกว่าใหม่มากครับเจ้าของเดิมใช้น้อยมากครับผมคันนี้ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำนะครับผม ตัดกับสี ฟ้าเนาะ ครับผมเดินด้ายสีฟ้าสวยนะครับผม ตัวนี้เป็นตัวเกียร์ออโต้ครับเกียร์ออโต้พวงมาลัย multifunction นะครับผมแอร์ออโต้นะครับตัวนี้เป็นตัว G ครับด้านหลังครับห้องโดยสารนี้กว้างครับผมนั่งได้หลายคนนะครับ สะอาดสะอ้าน ครับก็ บอกว่ายังยังดูใหม่ยังดูสวยอยู่นะครับสภาพเดี๋ยวผมพามาดูด้านท้ายนะครับผม ด้านท้ายไฟท้ายนี่ก็ยังใสสวยงามครับผมโลโก้ Vios จากโรงงานนะครับแล้วก็สัญลักษณ์ครับ ตัว G นะครับผม รุ่นของตัวท็อปครับห้องเก็บของนะครับด้านท้ายนะครับผม ห้องเก็บของนี่ก็ถือว่ากว้างมากนะครับผมเก็บของได้เยอะมากนะครับ ใส่อะไรได้เยอะมากกว้างมากครับรถ Vios ครับผมเป็น รถเก๋งขนาดใหญ่นะครับสี่ประตูครับ ก็ ท่านใดที่กำลัง หาอยู่ต้องการงวดถูกๆครับรถเก๋งโตโยต้าแบรนด์หลัก ขับไว้ใช้งานก็เรียนเชิญได้นะครับตัวนี้ ราคาอยู่ สามแสนสองหมื่น บาทนะครับตัวนี้ราคาอยู่ สามแสนสองหมื่น บาทงวดอยู่ที่ ห้าพัน นะครับ ห้าพัน กว่าบาท เดี๋ยวผมดูเลขไมล์กิโลให้ว่า เจ้าของเดิมใช้ไปตัวนี้แสนเจ็ดเองลูกค้าขับรถปี สองพันสิบสาม กิโลแสนเจ็ดก็ถือว่าไม่มากนะครับผม ก็แน่นอนครับออกรถเหมือนเดิมทุกคันนะครับที่ร้านของเรานะครับผมจองร้อยเดียวแล้วก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผมถ้าสนใจหรือว่าลูกค้าหารถ เก๋งไว้ใช้งานรุ่นนี้อยู่ก็โทรหาผมได้นะครับผมเบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า ห้า สอง แปด สี่ สี่ ครับผมสวัสดีครับ